ติดตาม สามหกห้า BREAKING News ในช่วงเวลา สิบนาฬิกานะคะ กรณีการหายตัวไปและเสียชีวิตของเด็กหญิงเกตมาศรำนาหรือน้องเพลงอายุ สิบเอ็ด ปี โดยพบศพเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางญาติได้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักในตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ซึ่งในวันนี้จะมีพิธีฌาปนกิจที่วัดพระงาม ส่วนความคืบหน้าของคดีนั้นพลตำรวจตรีจีรวัฒน์อุดมสุด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ได้ให้ความมั่นใจว่าคดีนี้ตำรวจทุกนายทำงานอย่างเต็มความสามารถ ทั้งการสืบสวนสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหามาลงโทษตามกฎหมายบ้านเมืองให้ได้ สภาพอากาศที่ร้อนจัดไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมากว่า สาม เดือนนะคะ ก็ส่งผลให้พื้นที่โดยรวมทั้ง สิบสอง อำเภอ มีสภาพอากาศที่แห้งแล้ง และมักเกิดไฟไหม้หญ้าและป่าตามไหล่ถนน รวมทั้งตามพื้นที่ไร่นาของชาวบ้าน และยังมีทรัพย์สินบ้านเรือนของประชาชนที่ถูกไฟไหม้ ขณะที่นายวิทยาพานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี กำชับให้ทุกอำเภอมีการจัดตั้งชุดคอยเฝ้าระวังป้องกัน และแจ้งเตือนให้ทุกหน่วย เตรียมรถบรรทุกน้ำหรือรถดับเพลิง ให้อยู่ในสภาพพร้อมสนับสนุนได้ทันท่วงที หากมีการร้องขอ ทั้งนี้หากพบเหตุการณ์ใดเกิดจากการกระทำโดยฝีมือมนุษย์ จะมีบทลงโทษตามกฎหมายนอกจากนี้ยังแจ้งเตือนประชาชนหรือสถานที่ราชการ โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเกิดไฟไหม้ ให้มีการทำแนวกันไฟ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังกันเองในขั้นต้นด้วย ตำรวจตุรกีจับกุมเจ้าหน้าที่และผู้บริหารเหมือง สาม คนด้วยข้อหาประมาท จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิดในเหมืองที่เลวร้ายที่สุดในตุรกีจำนวน สามร้อยหนึ่ง คน หลังจากตำรวจจับกุมผู้ต้องหา ยี่สิบห้า คนมาสอบปากคำเมื่อวานนี้ หนึ่งในนั้นคือนายรามาซันโตกรู ผู้จัดการทั่วไปของเหมืองที่เกิดเหตุ และนายอาคินเคลิก ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการของเหมือง ขณะที่ตำรวจนั้นกำลังสอบปากคำผู้ต้องสงสัยที่เหลือ สำหรับข้อหาดังกล่าวนั้นมีโทษจำคุก สาม ปีถึง สิบห้า ปี โดยที่หน่วยกู้ภัยของประเทศตุรกีนะคะได้ประกาศยุติปฏิบัติการค้นหาผู้รอดชีวิตและศพผู้เสียชีวิตในเหตุเหมืองถ่านหินในเมืองโซมาตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจากพบศพผู้เสียชีวิตสองรายสุดท้ายในช่วงบ่ายวันเดียวกัน เจ้าหน้าที่เชื่อว่าพบศพคนงานที่ติดอยู่ในเหมืองครบทุกคนแล้ว ติดตามข่าวได้อีกครั้งนะคะในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาใน สามหกห้า BREAKING News ค่ะ